ครับพ่อหวา หวา นี่พี่ต้องตา พี่ต้องใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณยอดไลค์และยอดติดตามครับ <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็มีทีเด็ดให้นะครับผม กดติดตาม กดติดตามครับ พี่ต้องตาบอกหวยหน่อยละ เลขอะไรลูก ตั้งใจเลขอะไรลูก อ้าว โอ้ ตั้งใจเลขอะไร พี่ต้องตา <laughs> น้ำลาย น้ำลายย้อยเลย น้ำลายย้อย
เจ็บใจ
น้ำลายย้อยเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องเร็ว บ๊ายบาย ตั้งใจไปแกล้งพี่อีกแล้ว จ๋า จะไลฟ์สดคุยอะไรลูก ว้า เฮ้ย สาวชุดแดง ว้าย สาวชุดแดง น้ำลายเต็มแล้ว บ๊ายบาย